สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเออีกครั้งนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเลือกไพ่ทำนายนะคะ ก็คือคลิป Pick a Card นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะแบ่งไพ่เป็นทั้งหมด สาม กอง เลือกกองที่คุณชอบมากที่สุด คลิปนี้เป็นคลิป timeless ค่ะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ดูได้ทุกลัคนาทุกราศีเลยนะคะ ทีนี้ว่าคลิปนี้นะคะเป็นการดูแบบทั่วไปนะ เอิ่ม พอดีเอ๊นึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่ ต้นปีมาก็คือปีใหม่เนาะ ตรุษจีนจนตอนนี้มันจะ ถึงครึ่งปีแล้ว ก็คือปีใหม่ไทยนะคะ ในช่วงสงกรานต์เนี่ย ใครบางคนที่ยังรู้สึกว่าตัวเองมีเป้าหมายในชีวิต ในเรื่องความรักการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่า เออ ทำไมมันยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าสิ่งที่เราทำทำไมมัน มันติดขัดเนี่ย เราอยากให้กลับมามองที่ตัวเราด้วยนะคะว่าเราอะยังไม่พร้อมในเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะ เอ๊เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะเอ๊ก็เป็นคนหนึ่งที่จริงๆมีเป้าหมายในในชีวิตเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่า เออ เรามีข้อเสียนะ แต่เราอยากจะลองถามไพ่ อันนี้ยอมรับเลยบางทีก็ถามไพ่ว่า อุปสรรคหรือว่าสิ่งที่มันขัดขวางอยู่อ่ะ เป็นข้อเสียของเราอะค่ะ คืออะไร ฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เอ่อ ขอให้เปิดใจนิดนึงเนาะ ลองรับฟังดูนะคะ เผื่อจะเอาไปแก้ไขอะไรปรับปรุงอะไรได้นะคะ สำหรับ เอ่อ สิ่งที่คุณคาดหวังจะได้สำเร็จนะ โอเค เราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะ เอ๊ก็สับไพ่ไปแล้วแหละ เดี๋ยวก็ จะแบ่งไพ่นะคะ ให้คุณทั้งหมดสามกอง เราจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ อันแรกอันนี้ก็คือโมนาลิซานะคะ คุณอาจจะเลือกไพ่ตั้งแต่ที่ เอ่อ ตอนที่เอ๊หยิบไพ่มาตอนนี้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวรอตัวช่วยนิดหนึ่งนะคะ ท่านใดที่ไม่เคยกดติดตามสามารถกดติดตามได้นะคะ กดติดตาม subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เราก็จะได้อย่างละสามใบ แต่โมนาลิซานี่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ใช้ในช่วงไลฟ์ไปทีนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ พื้นที่โต๊ะก็เล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก เอ่อ ก่อนหน้านี้เราวางกล้องในแนวแบบ จาก จากด้านบน แล้วเอ๊ก็รู้สึกว่าแสงมันสะท้อนไพ่นะ คิดว่าวางแบบนี้ดีกว่า โอเค เลือกไพ่ อ๋อ ลืม ลืม ขอโทษ ตัวเองลืมเองนะคะ อ่ะ เราก็จะทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับคนที่สนใจหินมงคลนะคะ เอ เอ่อ มี ไอ จี เป็นแคตตาล็อกร้านหินนะคะ ชื่อว่า White Sage Collection สนใจก็ดูได้นะคะ แปะไว้ เอ่อ แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะ โอเคนะคะ เราก็จะมีหินอยู่ สาม ชนิดเราจะอธิบายให้ฟังสั้นๆนะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นหินลาพิสลาซูรีนะคะ สีน้ำเงินนะ จะมีแร่นะคะ สีทองอยู่ข้างในนะ ทีนี้ว่าก็จะเหมาะกับ เอ่อ คนแบบไหน คนที่ต้องการฝึกสมาธิ ต้องการเปิดดวงตาที่สามนะคะ อ่ะ อยากจะเรียนรู้ตัวเองนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้ว่าอันนี้ก็เป็น อ m มาโซไนท์นะ จะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจนะ เป็นจักระตรงหัวใจนะคะ เวลาตัดสินใจมีความมั่นใจมากขึ้นนะจริงๆไอ้ว่าทักษะความมั่นใจในตัวเองนี่มันค่อนข้างสำคัญมากเลยทีเดียวนะ อันที่สามนะคะ อันนี้ก็คือ Garden Quartz หรือว่าบงขามนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็น mix แบบหลายสีนะ โอเค เลือกไพ่หรือความหมายของหินก็ได้นะคะ กองที่คุณชอบมากที่สุดค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค <laughs> ให้เลือกแป๊บเดียวพอนะ คลิปนี้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะกลับมาเลือกกองอื่นก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะคะ กองที่คุณยังไม่ได้เลือกนะ โอเคนะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองนี้เดี๋ยวขอวางก่อน การอัดคลิปเออ่านไพ่สดนะคะ จะมีพูดผิดบ้างอะไรเนี่ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ว่าเอ่อไม่ไม่ได้แบบอ่านแล้วแก้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอัดรวดเดียว โอเค เราเปิดไพ่มานะ มีไพ่แปดดาบนะคะแปดดาบแปดไม้ มี Knight of Pentacles เอ่อ ใครโดยเฉพาะใครบางคนที่เป็นชาวราศีกันหรือว่าธาตุดินนะคะ มีสองดาบ มีหกเหรียญ แล้วก็มีสองถ้วย เอ้ว่าปัญหาของคุณก็ ก็คือแบบ อืม เอ๊ะว่าคุณเอาตัวไปอยู่ในสถานการณ์หรือเงื่อนไขที่มันค่อนข้างยาก เช่นไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือความสัมพันธ์น่ะ มัน มันเหมือนอยู่ <coughs> ขอโทษค่ะ มันอยู่ในสถานการณ์ที่จริงๆแล้วคุณแทบจะขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลยนะ คุณเห็นแปดดาบนะคะ แปดดาบเนี่ยเป็นดาบทิ่มแทงแบบเต็มไปหมดเลยนะ ทีเนี้ยคุณเองคุณก็ต้องระวัง คือห่วงหน้าพะวงหลังอะ ไม่ว่าจะทำอะไร เช่นแบบเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องกลัวแบบ deadline ที่คุณต้องส่ง เอ่อ ลูกค้าที่คอยตาม แถมเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยช่วยเหลือ เราว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่หวานอมขมกลืนมากนะ ในแง่ความสัมพันธ์ก็คือกับแฟนใหม่ก็ดี แต่แฟนเก่าดันมาขอคืนดีในช่วงที่ทะเลาะกับแฟนใหม่อะไรแบบนี้นะ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ข้อเสียของคุณเนี่ยตอนนี้เอ๊ะกำลังมองว่าจริงๆกึ่งๆขอใช้คำว่าคุณเป็นนักฉวยโอกาส บางทีว่าคุณเหมือนแบบ เราไม่ใช้คำว่าเห็นแก่ตัวนะ เราใช้ว่าคุณน่ะรักตัวเองมาก คือบางครั้งเวลาคุณเห็น sign อะไรบางอย่างมาแล้วอะว่ามันจะไม่ work อะคุณจะเตรียมหาทางหนีทีไล่เอาไว้ให้กับตัวเองนะ คือบางครั้งเนี่ยคุณก็ใช้เวลาในการตัดสินใจอะค่ะอยู่แล้ว คือคุณมีเหตุผลแหละซ้ายขวานะคะ คุณ คุณมีนึกอยู่ในใจนั่นถึงคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมองอะไรอะไรได้อย่างรวดเร็ว เหมือนมันเป็นข้อดีของคุณเนาะ แต่มันข้อเสียก็เลยทำให้คุณมักจะอยู่กับอะไรตรงนี้ไม่ได้นาน อาจจะหมายถึงว่าคุณน่ะไม่ค่อยมีความอดทนสักเท่าไหร่นะ คุณเป็นคนค่อนข้างโชคดีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกพอคุณเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้ว คุณเริ่มแบบแบ่งแยกว่ามันจะไปต่อได้ไหม หรือว่ามันจะควรหยุดดี แล้วคุณก็รีบดึงตัวออกมา แต่ว่าความอดทนของคุณน่ะมันไม่มากพอ เวลาไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่าในแง่ของความสัมพันธ์นะคะ หรือเรื่องการเรียน เอ๊ะเลยคิดว่ามันจะมีอีกนิดนึงอะที่มัน beyond ไปได้มากกว่านี้ แต่คุณเลือกที่จะแบบหันหลังให้กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วเอาเก็บแค่นี้ไปก่อน เช่นบางคนทำ YouTube เอาเงี้ย เอ่อ ช่วงนี้แบบตั้งใจทำมากเลย แต่พอมันอยู่ในช่วงที่มันพอขาลงอะค่ะ อะ คลิปแบบขาลงไม่มีคน คุณก็จะหยุดทำแล้ว แล้วคุณก็จะไปทำอย่างอื่น มันก็เลยเหมือนแบบคุณอาจจะใช้เวลากับมันไม่มากพอนะคะ คือเอ๊แนะนำว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันก็ต้องเห็นวี่แววบ้างในสิ่งที่เราทำในแง่ของความสัมพันธ์ว่าคุยกับคนคนนี้มานานแล้ว แต่แบบ คือเขาอาจจะไม่ใช่แบบคนที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยากจะให้ใช้เวลากับเขาอีกนิดหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งคิดถึงตัวเองมาก ฉะนั้นเนี่ยท่านที่เลือกไพ่กองนี้เอ๊ว่าบางทีคุณก็รู้เยอะ คุณรู้มาก <chuckles> มันทำให้คุณแบบ คือ ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์มันเลยไม่เป็น long term relationship สักที มันก็เลยแบบจึ๊ดหยุด แล้วก็จึ๊ด แล้วก็หยุดอะ เหมือนแบบประมาณนี้นะคะ โอเค นั่นคือไพ่กองนี้ค่ะ เอ๊ว่ามันอาจจะฟังดูซับซ้อนหน่อย แต่เอ๊ว่ามัน มัน มันชัดเจนมากว่าคุณเป็นคนลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะ โอเค เรามาถึงกองที่สองนะคะ อันนี้คือ Amazonite นะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ท่านที่ได้หิน Amazonite เนาะ ใครบางคนเป็นชาวราศีพิจิก หรือเป็นชาวธาตุน้ำไหมเมถุนนะคะ เอ่อ หรือธาตุลมหรือเปล่านะ เออ ท่านที่เลือกไพ่กองเนี้ย เอ๊ว่านะ สุดท้ายแล้วส่วนใหญ่อะ บอกก่อนเลย พูดในแง่ของความรักอะ ข้อเสียของคุณก็คือ คุณน่ะมีความรักทีไรอะ ไม่นกทุกทีก็แบบแป๊กทุกทีอะ คุณจะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่งขนาดไหนนะคะ หรือว่าคนที่มีความสามารถ คนที่ปากเก่ง หรือคนที่แบบมี มีความสามารถอะไรก็แล้วแต่ แต่พอมาในเรื่องของความสัมพันธ์ทักษะในเรื่องการสร้างความสัมพันธ์น่ะ เรื่องความรักอะ คือคุณแพ้ทางทุกทีเลยนะ เอ่อ อันนี้มีไพ่นะคะ อย่างที่บอก โอเค มีพิจิกนะคะ มีเมถุน เมื่อกี้ลืมอ่านอีกใบหนึ่ง อันนี้มี King of Cups นะคะ จริงๆก็คือพิจิกเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันมีสองใบนะ คือทัดชัดมากว่าเป็นธาตุน้ำนะคะ กับ เอ่อ ธาตุลมนะ มี Lover กับสามดาบเนี่ยถึงเรียกว่าใครที่เลือกไพ่กองเนี่ย ข้อเสียของคุณคือสุดท้ายแล้วคุณจะเสียในเรื่องของความรักทุกที หรือคุณอาจจะหมายถึงเขาเอาตัวเข้าไปพัวพันกับคนที่มีครอบครัวแล้ว มีเจ้าของแล้ว หรือไม่ว่าจะมีความรักอะค่ะ คุณไม่ค่อยจะตรวจสอบหรือว่าเช็คอะไรให้ดี คุณค่อนข้างแบบเหมือนปล่อยไปตามอารมณ์อะ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเมตตาสงสารเขาหรือว่าไว้ใจเขาง่ายนะคะ คือบางครั้งอะเราก็เลยคิดว่าข้อเสียของคุณน่ะ เวลารู้จักใครใหม่ๆ คุณควรจะถามแล้วก็ดู เขาเรียกว่าดูแบ็กกราวด์เขาด้วยอะว่าเขาแบบเป็นใครมาจากไหน คือคุณรู้จักเขาดีพอแล้วหรือยังนะคะ ระวังในเรื่องของความไว้ใจ ซึ่งมันจะกลับมาทิ่มแทงคุณทุกครั้งอะ คือมันเป็นแบบนี้ทุกทีหรือเปล่าว่ารักใครก็ต้องไปเจอแบบคนมีเจ้าของแล้วคือทุกข์มากแบบเสียใจ เดี๋ยวก็คือ คือมันสุดท้ายอะค่ะ เรื่องความรักอะ ท่านที่เลือกไพ่กองเนี้ย เอ๊ยยังไม่อยากให้หมดหวังนะ มันแก้ได้คือ คุณต้องหาคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาเงี้ย แล้วก็คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมรับว่าคุณต้องเป็นคนเข้าหาเขา คุณระวังในเรื่องความรู้สึกของคุณ คุณเป็นประเภทแบบ เอิ่ม เวลารักใครคือรักมาก แล้วก็เป็นคนเซนซิทิฟ เป็นคนใจอ่อน ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ พยายามแยกอารมณ์กับเหตุผลให้ได้ว่าสิ่งบางสิ่งที่เราได้รับฟังมามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คือใช้สติเยอะๆนะ บางทีเหมือนแบบ จะเสียใจซะเองนะ จะเสียใจซะเอง เหมือนแบบกลายเป็นว่าที่เราเข้าใจเนี่ย เหมือนเราโดนหลอกมาตลอดนะ เหมือนทุกวันนี้ดื่มจิบยาพิษน่ะ ทุกวันน่ะ จนวันหนึ่งอ่ะ ร่างกายคุณทนไม่ไหวอ่ะ คุณจะตายซะเอง ไม่ใช่เขานะคะ ฉะนั้นข้อเสียของคุณก็คือไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ความรักยั้งๆหน่อย เวลาแบบรู้จักใครแบบไม่ใช่ทาโถมตัวแบบทุ่มเทขนาดนั้นนะ อันนี้คือข้อเสียของคุณที่คุณลองฟังดูแล้วแบบมันปรับเปลี่ยนได้ ถ้าทัศนคติของคุณเปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ โอเคนะคะ นี่ก็คือไพ่กองที่สองนะ เอิ่ม เรามาดูไพ่กองสุดท้ายนะคะ ใครที่ไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตาม จริงๆทุกท่านมีสิทธิ์ในการแอดไลน์ แอด แอด เอ ทาโร่ สี่ห้าหก แล้วดูฟรีหนึ่งคำถามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ มาถึงกองสุดท้ายอันนี้คือ Garden Quartz นะคะ จริงๆส่วนใหญ่เราก็จะนิยมใส่เพื่อแบบปกป้องคุ้มครองนะคะ อีกอย่างหนึ่งหินนะคะ เป็นของธรรมชาติแต่ละเส้นเขาก็จะมีเอ่อลักษณะไม่เหมือนกัน มีความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะ ท่านที่เลือกไพ่กองนี้นะ อันนี้มีสิบดาบนะ มีเด็กถือเหรียญนะคะ มี The Star อาชาราศีกุมหรือเปล่านะ มีไพ่เด็กถือไม้ แปดไม้ และเดท <laughs> อันนี้มีเดทเหมือนกันเลยกับกองที่สองนะคะ นี่ นี่คือพิจิกนะ กับเอ่อราศีกุมนะ หรือราศีอะไรก็ได้นะคะ ข้อเสียของคุณนะที่เลือกไพ่กองนี้ เอ๊ะบอกเลย ท่านเลือก ท่านที่เลือกไพ่กองนี้ดูแลตัวเองดีๆ เอิ่ม สิบดาบนะคะ คือการได้ไพ่สิบดาบ เอ๊ะมีความรู้สึกมัน มันน่ากลัว น่ากลัวตรงที่ตัวคุณเองอะ เอ่อ มักจะตัดสินตัวเองว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่สุดทาง เอ่อ ไม่มีทางไปท้อแท้ มันคืออารมณ์ประมาณความซึมเศร้านะคะ หรือความรู้สึกทุกข์ใจ หรือว่าในสภาวะที่คุณเหมือนปิดห้องขังตัวเองอยู่ในจมความทุกข์อะ เออ ขอโทษ จริงๆต้องเรียกว่าเหมือนเอาตัวเองจมอยู่ในความทุกข์นะ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไพ่ชอบดูหมอด้วย ชอบดูดวงมากนะ อันนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกนะ คือคลิปมันเป็นคลิปทั่วไปนะคะ คุณฟังแล้วคุณเอาไปประยุกต์ใช้กับคุณตัวคุณเอง เคส by เคส นะ คือการดูหมออะค่ะ ก็ดูแบบทั่วไปอย่างเงี้ย ถ้ามันตรงกับใจคุณ คุณก็ต้องกลับไปทำการบ้านด้วยนะคะ แม่หมอหรืออาจารย์ทุกคนก็ได้แค่แนะนำ เอ่อ ทางที่ถูกต้องให้คุณนะคะ สุดท้ายบางคนรู้อยู่อะ แต่ไม่รับความจริงนะ ข้อเสียของคุณนะคะ เอ๊ะมองนี้ว่า คือคุณเป็นคนทำอะไรอะ ในช่วงเริ่มต้นนะคะ แป๊บเดียวคุณก็ไม่เอาแล้ว หนักพอสมควร คือคุณค่อนข้างมีความ เพ้อฝันเล็กๆ มีความเพ้อฝันเล็กๆ เช่นใครบอกว่าอันนี้ดี อันนั้นดี หรือทำแบบนี้สิ บางครั้งคุณก็ อาจจะไม่ได้เชื่อในทันที แต่คุณจะลองทำ แล้วทำไปแค่แป๊บเดียว แล้วถ้าคุณไม่เห็น feedback กลับมา คุณก็จะเลิกละ อันเนี้ยคล้ายๆกับท่านที่ได้ไพ่ กองแรก คล้ายกันแต่ต่างกันนิดนึง ข้อเสียของคุณคือนอกเหนือจากคุณทำอะไรไม่ได้นานแล้ว และในตอนแรกที่คุณทำมันก็สั้นมากๆ คล้ายๆกับเวลาคุณจีบหรือคุณคุยกับใครบางคนน่ะ คุณรู้สึกว่า ตายแล้วกินข้าวเสียงดังไม่เอาดีกว่า หรือว่าแบบพอติดต่อพูดคุยไปแล้ว คือแล้วมันไม่ใช่อ่ะ คุณจะให้โอกาสเขาแค่ประมาณ แบบ ครั้งเดียวอ่ะ ฉะนั้นข้อเสียของคุณก็คือบางครั้งคุณปิดโอกาสตัวเองนะคะ เอ๊ะว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ลบ คือไม่ได้บอกว่าคุณติดลบหรืออะไรนะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ หมายถึงเวลาคุณทำอะไรอ่ะ คุณจะค่อนข้างมีกำแพง แล้วก็ไม่ค่อยมองโลกในแง่บวก อย่างนี้ดีกว่านะ อาจจะไม่ได้ลบทีเดียวแต่เป็นคนแบบ คือคิด คิดในแง่ลบไว้ก่อน เพราะอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่แย่ๆในเรื่องของความรัก หรือในเรื่องของการงาน หรือในการทำอะไรก็แล้ว แต่รู้สึกว่าทำไปแล้วมันไม่คุ้ม หรือทำไปแล้วสุดท้ายมันก็ต้องแบบไม่รอดอยู่ดี ก็คือมันไม่ทำดีกว่านะ ฉะนั้นอยากให้คุณเปิดใจนิดหนึ่งนะคะ เดทยังหมายถึงการต่างประเทศนะคะ หรืออาชีพแพทย์พยาบาลทหารตำรวจนะ ใครที่เลือกไพ่กองนี้ก็จะเป็นอาชีพแนวนี้ได้นะคะ เกี่ยวกับการต่างประเทศภาษาต่างชาติในต่างชาติลูกค้าต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย นะ หรือว่ามีแฟนก็คือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนานะคะ คือไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาบ้านเกิดของเราอะนะ หรือตัวคุณไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนอะมันจะดีดีกว่าที่ที่คุณเกิดเป็นโฮมทาวน์ของคุณนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ข้อเสียของคุณค่ะ ระวังเรื่องโรคซึมเศร้า เครียด มองโลกในแง่ลบ พยายามนะคะ เอ่อ ฟังคลิปอะไรก็ได้ที่แบบฟังแล้วเรามี inspiration นะคะ เดี๋ยวนี้หาง่ายมากใน YouTube นะ หรือ เอ่อ เราพยายามทำอะไรด้วยแบบ ด้วยความตั้งใจจริงบวกกับความรักในสิ่งที่ทำนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณแก้ไขตรงนี้ได้แบบ เอ่อ อีกครึ่งปีหลังยังมีเวลานะคะ อยากจะทำอะไรก็พยายามแบบ ตั้งใจให้มากกว่านี้นะ นี่ก็เป็นแค่แบบคำแนะนำของเอนะคะ หวังว่าจะช่วยคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ เอ่อ เลือกไพ่ไม่ว่ากองไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ